รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยอยากรวย อยากรวยต้องทำยังไง ค้าขายช่องทางมากมาย คิดดูให้ไว คิดดูให้ดี เปิดดูรายการ แนะแนวเปิดร้านออนไลน์ อยู่บ้านขายของสบาย ขายไปดูไป รับรองว่ารวย ธุรกิจก้าวไกล ต้องดูค้าขายไฮเทค ธุรกิจมีกำไร ต้องดูค้าขายไฮเทค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมวสันต์บุญหนุนในรายการค้าขายไฮเทคครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวนะครับของโลกออนไลน์ ว่าตอนนี้เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับในแวดวงของการค้าขายในแวดวงของการทำธุรกิจด้วยตัวของคุณเองนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ ข้อมูลนั้นมีความสำคัญกับเราซึ่งเป็นผู้ขายอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของเรา หรือว่าข้อมูลของลูกค้า วันนี้มีคำตอบครับ ผมอยู่กับวิทยากรนะครับ ผู้เป็นคนบรรยายนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจแบบออนไลน์นั่นเองครับ ผมอยู่กับคุณเกษมพัฒน์วานิชธัญญะหรือว่าคุณเอ็มครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนแรกผมสงสัยนะครับว่าเออทำไมจะเป็นด้วยเหลือที่เราต้องมีข้อมูลของเราเอาแน่นอนข้อมูลของเราเตรียมไว้ให้กับลูกค้าในเรื่องของสินค้าของเรา
อา ใช่ครับ
ข้อมูลของลูกค้า
อา
จำเป็นด้วยไหม
ที่จริงจะบอกว่าจำเป็นกว่าอีกครับ มันจำเป็นกว่าตรงที่ว่ามันสามารถบ่งบอกได้เลยว่าถ้าสมมุติเรามีกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้อยู่เราจะขายอะไรดี
อืม ครับ อืม
อาคือตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเราอยากจะขายอะไรใช่ไหมครับหมายถึงว่าคนที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะขายอะไรดีแต่มันเป็นความคิดของเราคนเดียว
ครับ อืม ครับ
อาจจะไม่มีลูกค้ามา support เราก็ได้ อ่าคือคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนไม่ได้อยากซื้อเหมือนเราก็ได้ก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่มันอยู่รอบๆเราเนี่ยครับมันจึงสำคัญกับเรามาก
อืม ครับ อืม ครับผม
ครับผม
นี่แสดงว่าเราควรหาข้อมูลตั้งแต่ก่อนที่เราจะขายนั่นเอง
ใช่ครับผม
ว่าเราจะขายอะไรนี่คือถือว่าเป็นข้อมูลด้วย
ถือว่าเป็นข้อมูลด้วยเหมือนกันนะครับที่จริงโดยการเก็บข้อมูลโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะแบบเป็นการเก็บข้อมูลอาจจะเชิงสถิติก็ได้นะครับอาจจะแบบเป็นการเฮ้ยออกลองออกไปข้างนอกนะครับลองไปถามเพื่อนฝูง
อืม ครับ อืม ครับ
อ่าสมมุติแบบง่ายๆ basic สุดเลยนะครับการเก็บข้อมูลถามคนรอบตัวเรา
อืมฮึ ครับ
แบบที่คิดว่าเฮ้ยกลุ่มนี้แหละน่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าเราได้
อืมฮึ
ลองเอาสินค้าไปเสนอเฮ้ยแบบนี้โอเคไหม
อืมฮึ
ชอบหรือเปล่าสินค้าแบบนี้เป็นยังไง
อืมอืม
สีสันแบบนี้เป็นยังไงชอบหรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นการเก็บข้อมูลรูปแบบหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นสำหรับการที่จะมีเพจ
ครับ อืม
นะครับก็อาจจะเป็นการเก็บข้อมูลแบบนี้ไปก่อนก็ได้เหมือนกัน
อืมฮึ อืมฮึ
ฮะ
ครับผมและแบบนี้อย่างผมที่จะขายของสินค้าแบบออนไลน์
ครับ
ผมควรเริ่ม ทำข้อมูลอะไรก่อนดีอะฮะ
ควรเริ่มทำข้อมูลอะไรก่อนดีใช่ไหมฮะถ้าสมมติว่าเรามาถึงเนี่ยยังไม่รู้เลยยังแบบ
ครับ
blank ๆอยู่นะครับว่าเราจะแบบเอ้ยอยากจะขายอะไรดีหรือว่าจะขายสิ่งเนี้ยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะสิ่งที่ต้องรู้อย่างแรกเลยคือกลุ่มลูกค้าของเราอะที่เราอยากจะไปถึงเขาเนี่ยเป็นใคร
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับผม
ครับผม
เราอาจจะเริ่มต้นจากตัวสินค้าก็ได้
อือฮึ
นะครับหรืออาจจะเริ่มต้นจากคนใกล้ตัวก็ได้
ครับ
ว่ามัน match กันไหมเช่นสมมติว่าเอ้ยอยากจะขายขนมปี๊บอะเอ็มนึกออกแล้วเป็นขนมปี๊บ
อือฮึ อะฮะ ครับ
ลองไปถามเพื่อนเอ้ยเนี่ยถ้ามีขนมปี๊บรูปแบบ packaging ประมาณเนี้ยรสชาติแบบนี้น่ากินไหม
อืม อืมอืม
หรือถ้าสมมติเราอาจจะมีผลิตภัณฑ์ทดลองเออทดลองเพื่อนเพื่อนลองชิม
อือฮึ ครับ
เออแบบนี้อร่อยไหม
อือฮึ
เนี่ยหน้าตา packaging นะมันจะสีสันประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อื
โอเคไหม
ม ครับผม
ก็เป็นการเก็บข้อมูลหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะสอบถามเขาก็ได้ครับว่า
ครับ
คิดว่าหีบห่อรูปแบบไหนที่ดูน่ากิน
อืม
อ่าสีสันไหนที่แบบเอ้ยคุณน่าจะซื้อ
ครับ อือฮึ
อะไรแบบนี้แต่ว่าการเก็บข้อมูลพวกนี้มันมันจะต้องเก็บข้อมูลในลักษณะของการเก็บสถิติซึ่งค่อนข้างต้องเก็บเยอะ
ครับ
นะครับซึ่งไอ้อีกครั้นว่าเราจะไปเก็บเองเนี่ยก็คงจะเป็นที่ลำบาก
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะแบบอ่าเริ่มขายไปก่อนเป็นการทดลองตลาดไปก่อนใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาดูเก็บข้อมูลจากเว็บไซต์ของเรา
ครับ อือฮึ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีระบบอัตโนมัติครับในการที่จะช่วยเราเก็บข้อมูลต่างๆของลูกค้า
อืมอือฮึ ครับ
นะครับว่ามีลูกค้าประเภทไหนที่เข้ามาสนใจเราบ้าง
อือฮึ
นะฮะเป็นเพศหญิงเพศชายอายุเท่าไหร่ทำงานประเภทไหนนะครับรายรับรายจ่ายเป็นยังไง
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับรวมไปถึงว่าระยะเวลาในการซื้อในการเข้ามาชมช้อปปิ้งออนไลน์ของเขาเนี่ยเป็นช่วงเวลาไหน
ช่วงเวลาไหน อื
แบบนี้มันคือจะมีหมดหรือว่าแม้กระทั่งโซนประเทศก็ตาม
ม ครับ
ว่าโอเคเราขายไปตอนแรกเราโยนสินค้าก้อนหนึ่งลงไปในตลาดในในเพจของเราใช่ไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
เราอาจจะคิดว่าโอเควิน่าจะเป็นคนไทยซื้อ
อือฮึ
ปรากฏว่าพอเราเข้าไปดูในเครื่องมือที่ช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเอ้ยไม่ใช่เลยคนที่มาดูส่วนใหญ่อ้าวเป็นคนอเมริกา
อืม
อ่าเราก็จะได้ปรับกลยุทธ์เราถูกเช่นใช้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นในเพจเราไหม
อื
หรือว่าเรื่องของว่าอาจจะหาโปรโมชั่นอื่นๆที่มันเหมาะสมกับคนเข้ามากับการส่งออกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยได้
ม ครับ อือฮึ ครับผม ฉะนั้นข้อมูลสำคัญมากเลยทีเดียว
ข้อมูลสำคัญมากใช่ครับผม
นะครับอาจากข้อมูลของผมที่ผมมีอยู่เหมือนกันเขาบอกว่ามันมีคำว่า
อ่า
Big Data
ครับ
นะครับ แล้วก็
นะ
Data Analytics
ใช่ครับผม
สองอย่างนี้มันคืออะไรฮะ
สองอย่างนี้คืออะไรใช่ไหมฮะตัว Big Data เนี่ยครับมันคือข้อมูล
อืม อืม
ถ้าพูดง่ายๆคือข้อมูลขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ อ่า
ข้อมูลอะไรก็ได้ที่มันอยู่
คือแปลตรงตัวเลย
รอบๆตัวเรา
ครับ
ใช่ไหมฮะมันอาจจะเป็นข้อมูลเรื่องของประชากรศึกษามันอาจจะเป็นข้อมูลของเรื่องของความชอบส่วนบุคคล
อืม อือฮึ
อะไรก็ได้แต่ว่ามันจะมีปริมาณที่มากพอ
ครับ
มากพอที่จะเอามาวิเคราะห์ต่อได้
อือฮึ
นะครับว่ามันจะเอามาใช้ต่อได้ในเชิงที่ว่าเช่นมีจำนวนมากพอเรารู้แล้วผู้หญิงกลุ่มนี้
ครับ
ผู้หญิงกลุ่มออฟฟิศ
อือฮึ
ชอบสมมุติชอบสีชมพู
ครับ
อ่าหรือว่าผู้หญิงกลุ่มนี้ชอบน้ำหอมกลิ่นนี้
อ
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลแค่แบบคนสองคนอย่างเงี้ย
ืม อือฮึ ครับ
แน่นอนว่าการการวิเคราะห์การประเมินของเรามันจะต้องผิดพลาดไปแน่นอนเพราะว่าเราวิเคราะห์มันจากแค่คนสองคนใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แต่พอเรามี Big Data ซึ่งเป็นข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยเรารู้แล้ว
ครับ
ว่าโอเค กลุ่มคนตรงเนี้ย
อือฮึ
ค่าเฉลี่ยคืออะไร ใช่ไหมฮะแล้วก็รวมถึงว่าถ้าสมมติมีคนมีคนขายค่าเฉลี่ยตรงนี้ไปแล้วก็ยังมีช่องว่างของมันอีกช่องว่างทางการตลาดก็ยังอยู่เหมือนกันซึ่งเราก็จะได้ข้อมูลจาก
อืม ครับครับ อืมๆ ๆอือฮึ
Big Data เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนอีกอันนึงใช่ไหมครับก็คือ
อืม นะครับ อืม
Data Analytics
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้คือจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูล
อ
นะครับผมืก็คือที่จริงเป็นการเอาตัวข้อมูล
ม
Big Data เมื่อกี้แหละมาทำการวิเคราะห์เจาะลึกดู
ครับ ครับ
นะครับว่าเราจะเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนได้บ้างเช่นอาจจะไปคิดโปรโมชั่นได้ไหมอาจจะไปพัฒนาเรื่องของ
ครับ
Product ได้หรือเปล่า
ครับ
ลักษณะนี้
อือฮึ
ครับ
ครับ เห็นแบบนี้แล้ว เออ สองอย่างต้องใช้ควบคู่กันนะ
ใช่ครับ
นะครับ
ก็คือถ้าไม่มีข้อมูลเราก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าสมมติมีข้อมูลอยู่เฉยๆแต่ไม่วิเคราะห์ข้อมูลก็ไม่มีประโยชน์
อือฮึ ครับ อืม
ฮะ
คำถามต่อมาเราจะใช้ประโยชน์กับ สอง อย่างนี้ยังไงครับ
คำถามต่อมานี้ก็คือสองอย่างนี้ยังไงใช่ไหมฮะก็คืออย่างแรกอ่ะ
ครับเราเราเราจะไป หา Big Data ยังไง
อ่าโอเค
อา
ครับผม
ครับผม
การหา Big Data เนี่ยถ้าสมมติว่าวันนี้ที่เราจะมาดูกัน
ครับ
นะครับก็คือจะเป็นการหา Big Data จากในเครื่องมือที่เราสามารถมีอยู่แล้วก็หาได้ค่อนข้างง่ายนะครับนั่นก็คือหนึ่งคือ
อือฮึ ครับ
Google นะครับสองก็คือ
อืม
Facebook
ครับ
นะฮะที่จริงมันจะมีหลากหลายตัวมากเลยที่มันจะเกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลที่มันจะไปหาข้อมูลมาให้เรา
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าเอ่ออาทิเช่นนะฮะก็มีเมื่อกี้เป็น Google Analytics
อือฮึ
นะฮะตัวที่สองก็คือจะเป็น Data Studio
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะมีเป็น Facebook Insight
ครับ
นะฮะพวกนี้มันจะเป็นตัวที่จะแบบเหมือนเก็บข้อมูลอะไรต่างๆมาให้เราเต็มไปหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วการวิเคราะห์เนี่ยมันจะมาอยู่ที่เราเองว่าเราจะวิเคราะห์ยังไง
อืม อือฮึ
นะครับคือไอตัว Data เนี่ยครับเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูอ่าจากภาพนี้นะครับผมก็คือจะเป็นหน้าตาของ Google Analytics
ครับ
นะฮะโอ้เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นแบบข้อมูลแบบแน่นเลยอ่ะ
คืองงอะ <chuckles>
ครับเยอะแยะมากมายเหมือนแบบเหมือนเราเปิดหน้าจอตลาดหุ้นขึ้นมาเลย
อา ประมาณนั้นเลย
อ่าตัวเลขทั้งกราฟนะฮะทั้งแผนที่ทั้งตัวเลขเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างคือเยอะมากใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้คือหน้าตาโดยปกติของมันซึ่งเราอาจจะต้องใช้เขาเรียกความคุ้นเคยนิดนึงในการที่จะแบบอ่าทำความเข้าใจว่าโอเคมันมีหน้าตาแบบนี้นะมีข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างซึ่ง
ครับ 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 อือฮึ ครับ
บางอย่างที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นข้อมูลที่จำเป็นกับเรา
ครับ
ซึ่งตัวไอ้ Google Analytics เนี่ยครับมันสามารถปรับแต่งได้ว่าเราอยากได้ข้อมูลแค่เรื่องไหน
ครับ อื
บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นทุกเรื่องที่เราอยากรู้ก็ได้
ม ครับ
อ่าเช่นสมมุติว่าเราไม่ได้อยากรู้ว่ามีจำนวนคนเข้าเพจเรากี่คนแต่เราอยากรู้เรื่องของเพศอย่างเดียว
อือฮึ
ว่ามีเพศชายหรือเพศหญิงมากกว่ากัน
ครับผม
เราก็กดเลือกเอาว่าเราจะอยากรู้แค่อันไหน
อือฮึ
เพราะถ้าสมมติว่าเราเลือกมาทั้งหมดเนี่ยเราจะงง
ครับ
นะฮะเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ
ครับผม
นะครับผมอันนี้คือหน้าตาโดยรวมของของตัว Google Analytics
ครับ
นะฮะแต่ว่าวิธีการในการเข้านะครับอ่าสมมุติเอ็มจะเริ่มต้นเข้าให้ดูเลยก็คือเราพิมพ์ไปที่ Google Analytics เลยนะครับ
นี่นะครับ
เนี่ยนะฮะ analytics dot google dot com
ครับ
นะครับผมมันก็จะให้เราใส่อีเมล
อือฮึ
นะครับแล้วก็เริ่มที่จะสมัครตัวการใช้งานของเขา
ครับผม
นะครับแล้วเขาก็จะให้โค้ดมาโค้ดเนี้ยครับไอตัวอันที่สองเนี่ยเห็นไหมข้อที่สองคือเพิ่มโค้ดติดตามคือเราต้องไปฝังโค้ดเนี้ยครับไว้ไปในเว็บไซต์ของเรา
อือฮึ
ที่เราแบบว่าไปขายของไว้
ครับ
ทีนี้พอเราฝังเสร็จปุ๊บข้อมูลมันก็จะเริ่มเก็บแล้วก็จับกลับมาเป็นหน้านี้
อ
นั่นืเองนะครับผมมันก็จะขึ้นบอกเลยอ่ะอย่างตัวแผนที่ด้านล่างนะครับใช่ไหมฮะ
ม
map overlay world นะฮะก็คือจะบอกหมดเลยว่าเฮ้ยทั่วโลกตรงนี้มีประเทศไหนบ้าง
ครับ อือฮึ ครับ
นะฮะ
อือฮึ
ที่เขาเข้ามาดูสินค้าของเรา
ครับ
นะสมมติเออเอ็มขายพระเครื่อง
อือฮึ ครับ
คนไทยอาจจะดูน้อยแต่เอ้ยฝรั่งหูชื่นชอบมากเลย
อื
นะครับแล้วประเทศไหนล่ะที่เขาชื่นชอบเราจะได้ยิงโฆษณาไปถูกที่
ม ๆ อื
นะครับหรือว่าเราจะได้ใช้ภาษาที่มันถูกจุดกับเขาหรือว่า
ม ครับ
จะได้มีโปรโมชั่นการส่งสินค้าไปถึงเขาได้
อือฮึ
รวดเร็วขึ้นหรือว่าราคาถูกขึ้น
อือฮึ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับผม
นะครับผม
อืมนะฮะอันนี้ก็คือ
ก็จะเป็นลักษณะนี้
Google Analytics
ใช่ครับผมนี่จะเป็น Google Analytics ใช่ฮะนอกจากนั้นแล้วมันก็จะมีเป็นตัว
นะครับผมมันมีตัวอื่นอีกใช่ไหมครับ? ครับ
Facebook นะครับสำหรับบางคนเนี่ยเอ่อบางคนเนี่ยยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเปิดร้านเป็นเป็นเว็บไซต์จริงจังเพราะว่ามันค่อนข้างยากใช่ไหมฮะการเปิดใช่มีแค่มีแค่เพจอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม ครับมีแค่เพจอย่างเดียว เฟซบุ๊กอย่างเดียว อืม
Facebook เองเนี่ยเขาก็มีตัวฟังก์ชันที่มันค่อนข้างคล้ายคลึงกับ Analytics เมื่อกี้นะครับชื่อว่า
ครับ
Facebook Insight
อือฮึ
นะครับเราพิมพ์ได้เลยนะครับว่าเป็น Facebook Insight ก็ได้หรือนะครับเข้ามาที่หน้าเพจของเราเองนะฮะสมมติเอ็มเข้ามาที่หน้าเพจละของเราเองนะฮะแล้วก็ดูบาร์ด้านบนนะครับจะมีคำว่าเพจใช่ไหมฮะข้อความการแจ้งเตือนแล้วก็ฟังก์ชันที่สี่นะครับก็คือบนบาร์นะฮะคือข้อมูลเชิงลึก
ครับ ครับ
อ่ะคลิกเข้าไปเลยนะครับที่ข้อมูลเชิงลึกนะครับเสร็จปุ๊บทีนี้มันจะขึ้นมาเลยนะครับข้อมูลเชิงลึกมีเรื่องอะไรบ้างเช่นเรื่องของว่าเอ้ยช่วงนี้มีคนกดไลค์เรา
ครับ
มากขึ้นน้อยลงยังไงแบบไหน
อือ ฮึอือฮึ อือฮึ
นะครับระยะเวลาที่เขามากดไลค์เป็นยังไงเพจของเราที่เราลงโฆษณาไปนะฮะอ่ะมาดูอันนี้สินะครับโพสต์ที่โปรโมทไปเราลงไปกี่บาทนะครับได้ผลงานเป็นยังไงบ้างซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูเจาะลึกได้อีก
อือฮึ ครับ
นะครับว่าโอเคคนที่มามีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์ที่เราโพสต์ไปเนี่ย
อืม
มันมากมันน้อยยังไง
ครับผมอือฮึ
นะครับผมซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูได้เรื่อยๆเลยนะครับผม
ครับ ในเฟซบุ๊กนี่คือเขาจะมีสถิติอะไรบ้างอะครับ?
สถิติใช่ไหมครับเราสามารถดูได้เกือบหมดทุกอย่างเลยฮะอ่าสมมุติว่าเราเข้ามาดูการเรื่องของตัวโพสต์นะครับตัวคนนะครับที่เข้ามาดู
อืม ๆอือฮึ
นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับการเข้าถึง อ่ะ
จะมี
มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ
อ๋อ เป็นเป็นกราฟแบบนี้เลยนะครับ
ใช่การเข้าถึงแบบออร์แกนิกกี่คนนะครับ การเข้าถึงแบบชำระเงินกี่คน
อืม
นะฮะ สมมุติว่าอ่าในช่วงนี้เรารู้แล้ว ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย เราไม่ได้โพสต์หรือเปล่า อ่า เพราะว่าการเข้าถึงมันไม่มีเลย
อืม ครับ
นะครับ หรือว่าเราเราลืมการโพสต์หรือเปล่า หรือว่ายังไงหรือแล้วเราก็หรือว่าเราอาจจะดู
อือฮึๆ
เอ๊ะ วันที่ สิบเอ็ด นี่เราโพสต์อะไรไปบ้าง
อืม อือฮึ
อ่า ทำไมคนมันถึง โอ้มียอดไลค์ยอดแชร์เข้ามาการเข้าถึงมันถึงสูงมากกว่า
ครับ ครับ
เวลาอื่นๆมากขนาดนี้เราก็ย้อนกลับเข้าไปดูในหน้าเพจของเรา
อือ ฮึ อะฮะ
นะครับว่าโอเค อ๋อ วันนั้นแสดงว่าเรามีโพสต์เรื่องที่มันโดนใจ อ่า แสดงว่าพอรู้แล้วว่าโพสต์เรื่องที่โดนใจเป็นยังไง
อืมๆ ครับ
เราก็เอามา repeat ทำซ้ำได้
อือฮึ
อาจจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเดิมนะฮะแต่ว่าเป็นเนื้อหา
ครับ ประมาณนี้อา
สไตล์เดิมอ่า เราจะเราเริ่มรู้แล้ว โอเค
คนสนใจแบบนี้เรื่องราวแบบนี้
คนที่มาติดตามเพจเราสนใจเรื่องนี้ส่วนในบางเรื่องที่แบบโห
อือฮึ
ไม่มีคนเข้ามาดู ไม่มีคนสนใจเลย โอเค ครั้งหน้าเลิกทำ เพราะว่าโพสต์ไปก็ไม่มีประโยชน์
อืม ครับ
นะฮะ อ่า อันต่อมาการถูกใจกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นนะครับเราก็เข้ามาดูได้นะครับว่า
อืม ครับ
เอ้ย มันมียอดอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง
ครับ
นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกันเนี่ยช่วงวันที่ สิบเอ็ด โห ยอดกราฟพุ่งเลย
อืม
นะครับ แสดงว่าไอตัวโพสต์ของวันที่ สิบเอ็ด ที่เราต้องย้อนกลับไปดูเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีประโยชน์แล้วว่า
อืม
มันจะมี มันจะเป็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องไหนด้านใดนะฮะ
อือฮึ ๆ
ต่อมานะครับ เนี่ยก็จะเป็นการเข้าถึงทั้งหมด ซึ่งพวกนี้เราก็สามารถเข้าไปดูได้ทั้งหมดเลยครับว่าเราจะดูเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครับ
นะฮะ
อืม
นี่แล้วก็สามารถดูเป็นระยะเป็นเดือนหรือเป็นสัปดาห์หรือแม้กระทั่งเป็นชั่วโมงก็ได้เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับสมมุติว่าเป็นวัน
ครับ
เราก็จะได้รู้เรื่องของว่าในแต่ละวันเนี่ย
ครับ
กลุ่มลูกค้าของเราเขาออนไลน์ตอนไหน เพราะว่าแต่ละสินค้าแน่นอนว่ากลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกัน
อืม ครับ อืม
สมมุติขายเกมออนไลน์ ขายเกี่ยวกับเกมออนไลน์
ครับ
ขายเกี่ยวกับคนที่เขาเล่นเกมออนไลน์
อือฮึ อืม
แน่นอนกลางวันเขาคงไม่เปิด
ครับ
เขาอาจจะเป็นคนนอนดึก
อืม
อ่าโหยอดกลางคืนตีหนึ่งตีสองนี่
ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ตี หนึ่ง ตีสี่
ใช
ตี่ห้า ก็ยังมีคนเล่นอ่ยู่
ใช
อา
ใช่ครับ เราไปยิง ad โฆษณาเอาเวลานั้น
ครับ
อ่า ถ้าขายเครื่องสำอางผู้หญิงสาวอาจจะ
อือฮึ
เฮ้ย เล็งเวลารถติดช่วงเช้าๆ
อือฮึ
นั่งรถรถเมล์นั่งรถไฟฟ้า แล้วก็เล่น Facebook ไปด้วย
อืม อือฮึ
ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าสมมติอ่า ขายเป็นผู้ชาย
ครับ
เอ๊ะ ตอนเย็นไหม
อือฮึ
หลังเลิกงานหรือเปล่าอ่า
อือฮึ
อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งเราก็ต้องคอยดูครับว่าตัวสินค้าของเรามันเหมาะกับ
ครับ อือฮึ
การโฆษณาหรือว่าการยิงโพสต์ Facebook อะไรไปตอนไหน
ครับผม
ซึ่งตรงนี้มันก็คือเป็นการ analysis ข้อมูล
อือฮึ
ทั้งหมดนะครับว่า
ครับผม
เอาข้อมูลมาเสร็จปุ๊บอ่าเรามีแล้วโอ้ข้อมูลเป็นกราฟนั่นนู่นนี่เต็มเลย แต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็ต้องมาวิเคราะห์
อือฮึ ครับ
นะฮะว่าเราจะเอามาใช้ในด้านใดด้านหนึ่ง
ครับผม
ได้บ้างนะฮะ
ครับ ส่วนใหญ่คนทั่ว ๆ ไปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเปิดร้าน
ครับ
น่าจะเป็นเฟซบุ๊ก พ เอ่อ เฟซบุ๊กเพจนี่แหละ
ใช่ Facebook Page เป็นหลักเลยนะครับผม
อื ม อือฮึๆ
ก็อย่างที่บอกไปสมมุติว่าเราเริ่มรู้จักการวิเคราะห์แล้วใช่ไหมฮะว่าโอเค
ครับ
เราใช้ตัวเรารู้แล้วว่าเราอยากจะโฆษณาตอนไหนอยากจะยิง
อือฮึ
ad ตอนไหน
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการโฆษณาดูบ้าง
ครับ
นะครับผมคือการโฆษณาเนี่ยใน Facebook เนี่ยค่อนข้างมีผลอย่างที่เราพูดไปในเทปก่อนๆนะครับว่าเออบางทีเนี่ย
อือฮึ
Facebook มันเยอะมากเพจทุกคนโอ้ทุกคนเปิดเพจทุกคนขายของ
อืม ครับ
เราจะทำยังไงให้เพจของเราเนี่ยมันพุ่งมาในเวลาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
อือฮึ
หรือว่าตรงกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูนะครับ สมมุติว่าเราเข้ามาที่เพจ เราก็จะเจอโพสต์แล้วนะครับ สมมุติเราเจอโพสต์นี้ เราอยากจะโปรโมทโพสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
packaging ต่างๆอ่ะเอ็มกดโปรโมทโพสต์
อือฮึ
นะครับ ซึ่งในตรงนี้มันจะขึ้นข้อมูลให้เรากรอกเยอะมาก ถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรเลย เราก็จะกดไปมั่วๆนะครับผม
ครับ
แล้วเราก็จะเสียงบประมาณไปฟรีๆ บางทีเนี่ยโหนี่เสียงบประมาณไปพันกว่าบาท
อืม
อาจจะไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายด้วยซ้ำไป เพราะเราไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาข้อมูลที่ได้จากเมื่อตะกี้นี้ฮะ
อือฮึ
Insight เมื่อตะกี้นี้
อืม
มาใช้ในการกรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ
ครับ
เข้าไปในในในส่วนของผู้ชมได้เลยฮะอ่ะสมมุติเราก็กดเข้าไปที่ตั้งค่านี่สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่
อืม
นะครับ คลิกเข้าไปเลย เสร็จปุ๊บ ทีนี้มันก็จะขึ้นมานะครับว่าว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเราจะเลือกชายหญิง
ครับ อือฮึ
นะครับ เพศชายเพศหญิงหรือเอาทั้งหมด
อืมช่วงอายุ
นะครับช่วงอายุเท่าไหร่ เพราะว่าสินค้าบางอย่างก็เหมาะกับ
อืม ครับ
แค่บางคน
ครับ
เออบางคนอาจจะคิดว่าโอ้แล้วก็ต้องมีคิดการคิดที่ซับซ้อนไปกว่านั้นนะฮะเช่นสมมติสินค้าเด็ก
ครับ อือฮึ
อ่ะสมมติเป็นเอ่อโรงเรียนสอนพิเศษสำหรับเด็ก
อือฮึ
อ่ะแทนที่เราจะไปกดให้เด็กดู
ก็ต้องเป็นผู้ปก ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองเราต้องคิดให้ผู้ปกครองดูให้ได้ เพราะว่าเด็กไม่เสียเงินซื้อเอง
อืม
เพราะเด็กไม่มีตังค์ซื้ออ่ะหรือของเล่นเด็กอาจจะต้องให้เด็กดู
ครับ อืมอือฮึ
เพราะเด็กจะไปงอแงซื้อพ่อแม่
ครับ
อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งเราก็ต้องดูไปในไปไปแต่ละเทคนิคอีกว่าเราขายอะไร
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับผม
ๆ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้หมดเลยครับว่า
ครับ
ช่วงอายุเท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถยิ่งเราเจาะจงลงไปในช่วงอายุ หรือว่าความละเอียดในแต่ละช่วงได้มากขึ้นเท่านั้นนะฮะ
ครับ อืม อือฮึ
งบประมาณของเรามันจะประหยัดมากขึ้น
อืม
สมมติเราโยนเงินไปพันหนึ่งในการโปรโมท
ครับ
แทนที่มันจะได้แค่วงเดียว เราอาจจะได้วงที่มันกว้างขึ้นลึกขึ้น แล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
อื
ครับผม
ม นะครับ โอ้ อันนี้คือ คือเฟซบุ๊กเพจ
อ่า ใช่ฮะ
นะครับผม แล้วจริง ๆ แล้วอย่างเฟซบุ๊กธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นเฟซบุ๊กเพจ อย่างเงี้ย
ครับ
มันมีแบบนี้ไหมครับ มีการวิเคราะห์ข้อมูลไหม?
มีการวิเคราะห์ข้อมูลไหมไม่มีฮะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีฟังก์ชันใหม่ๆนะครับสำหรับ Facebook ธรรมดานะครับก็คือจะเป็นการตั้งค่าแบบตั้งร้านขายของแบบหน้าร้านแบบเป็น
ไม่มีใช่ไหม? ครับผม อือฮึ อืม
Facebook เราเองเลย
อือฮึ
นะ คือบางคนเนี่ยใช้ Facebook ตัวเองในการขายของก็มีค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะเราอาจจะเล่น Facebook ไปด้วยแล้วก็อุ๊ยเรามีเพื่อนเยอะ
ครับๆ อะฮะ
ลองโพสต์ขายของสักอย่างสองอย่างซิแต่ขี้เกียจเปิดเพจใช่ไหมฮะเราก็อาจจะลองโพสต์ขายแล้วทีเนี้ยตัว
อืม อืม
Facebook เขาจะขึ้นเตือนฟังก์ชันให้เลยครับว่าลองเปิดร้านลองเปิด
ครับ
โพสต์เนี้ยเป็นขายของไหม
อืม
อ่าแล้วก็มันก็จะขึ้นให้เลยครับเราก็สามารถที่จะกรอกเรื่องของเอ่อราคาการส่งสินค้ามีสินค้าอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถโพสต์ไปใน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
Facebook ตัวธรรมดาของเราได้
ครับผม
ซึ่งอันนี้มันจะไปมีผลดีกับเรื่องของพวกกลุ่ม
อือฮึ
กลุ่ม Facebook
อือฮึ
อ่าเมื่อกี้เพจแล้วใช่ไหมฮะเพจก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าร้านนั่นนู่นนี่แต่ว่ากลุ่มเนี่ยมันคือจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเป็นการรวมกลุ่มกันระหว่างคนที่มีความชอบเหมือนกันความรักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อือฮึ ครับ อืมอือฮึ ๆ
สมมุติว่าเป็นเพจเกี่ยวกับตุ๊กตา
ครับ
อ่ะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับตุ๊กตา
ครับ
นะครับเราก็สามารถกดขายของในนั้นได้ในกลุ่มได้แล้วก็จะมีคนที่สนใจอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องโฆษณาอะไรเลย
อืมอือฮึ ครับ อืม
เรารู้แล้วว่ากลุ่มนี้มันใช่แน่นอนแค่ทำ
ครับ
product เราให้ดีแค่นั้นก็พอ
อืม
นะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าเป็นการเป็นการค้าได้เลย
ครับผม อือฮึนะครับ
ครับผม
อา วันนี้ผ่านไป สอง ตัวแล้วนะครับ ก็คือ Google Analytics นะครับแล้วก็
ใช่ฮะ ใช่ครับ
Facebook Page
ใช่ครับผม
นะครับมีอย่างอื่นไหมครับที่เราสามารถสืบค้นข้อมูลได้
ที่เราสามารถสืบค้นข้อมูลได้นะครับก็จะมีอีกอันนึงก็คือจะเป็น Data Studio นะครับ Data Studio เนี่ยจะค่อนข้างลึกซึ้งเข้าไปอีก
อืม ครับ
นะครับคือด้วยความที่ Google เนี่ยเขาจะมีหลายผลิตภัณฑ์มากนะครับก็จะมีเป็นเอ่อ
อือฮึ
AdWords
ครับ
นะครับจะมีเป็นตัว Analytics เมื่อกี้แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างมากเลยนะครับของ Google ตัว
อือฮึ
Data Studio เนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวที่ช่วยเก็บเอาข้อมูลของทุกๆอย่างเนี่ยครับมารวมกันไว้ในที่เดียวกัน
อือฮึ อืม
อ่าซึ่งมันก็จะง่ายเออมันก็จะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ว่ามีหลากหลายธุรกิจ
อือฮึ อื
ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันจะเป็นข้อเสียตรงที่ว่ามันจะค่อนข้างยากเพราะว่าก้อนข้อมูลของมันเนี่ยมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเริ่มดูยากมากขึ้น
ม อืม ครับ อืม
บางทีเราเปิดปุ๊บเสร็จเราอาจจะเพ่นแนบหนีไปเลยก็ได้อะไรลักษณะนี้
อืม ครับผม
นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นส่วนของ Power บี ไอ
ครับ
นะครับ Power บี ไอ เนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเอ่อตัวการเก็บข้อมูล
อือฮึ
มาเป็นเหมือนคล้ายๆกับ Excel
ครับ
ครับก็เป็นการเก็บข้อมูลมาแล้วก็ประเมินผลแต่ว่าคือตรงนี้ต้องใช้การกรอกเอาก็อาจจะเหมาะกับรูปแบบขององค์กรเป็นหลัก
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับก็คือต้องมีคนมาช่วยเราทำคือถ้าสมมติว่าเราเปิดเพจแล้วก็มานั่งกรอกเองเอ้ยคนนี้ชอบอันนั้นคนนั้นชอบอันนี้อะไรเงี้ยก็อันนี้อาจจะไม่เหมาะแต่ว่าอาจจะเหมาะกับองค์กรที่มีลักษณะที่ค่อนข้างโตขึ้นใช่ไหมฮะมี
อืมอือฮึอือฮึ ครับ อือฮึๆ
อาจจะมีทีมบริหารแล้วคนนี้ดูแลเรื่อง Data โดยตรง
โดยเฉพาะเลยอืม
ใช่อ่าลูกค้า request มาแบบนี้เก็บข้อมูลจากลูกค้าเรื่องของการที่จะเข้ามาเก็บแบบสอบถามต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็สามารถที่จะแบบบอกได้เป็นอายุเป็นอะไรเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ต้องมานั่งกรอกเอง
ครับ อือฮึๆ ๆ ครับ
ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยครับเราต้องดูว่าเราอะขายที่ไหนเป็นหลัก
อืม อืม
นะครับคือถ้าสมมติเราเปิดเว็บไซต์
ครับ
เป็นเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับให้เลือกใช้ที่เป็น Google Analytics
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดเพจ
อือฮึ
Facebook
ครับ
ก็ไปเลือกใช้ที่เป็นตัว
เฟซบุ๊กเพจ
ตัวของ Facebook Page
อือฮึ
Insight นะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เปิดทั้งสองอย่างนี้แต่อาจจะไปเปิดอย่างอื่น
อือฮึ
แล้วก็มีหน้าร้านประจำด้วย
ครับ
และอยากเก็บข้อมูลหน้าร้านประจำก็ไปเลือก
อือฮึ
Power บี ไอ
อืม
อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัว
อือฮึ
Power บี ไอ เนี่ยมันจะต้องเป็นการที่จะเหมือนเป็นการเก็บข้อมูลเชิงบุคคลสถิติเก็บเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ค่อยมาเก็บวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
อืมครับ
ครับผม
จริง ๆ แล้วอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะครับ สำคัญแบบไหนนะครับ
ใช่ครับผม
ยังไงถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด แต่ที่แน่ ๆ คือการวิเคราะห์สถิติ การเก็บข้อมูลเนี่ย มันเพื่อ เพื่อตัวเราเองนั่นแหละ ในการพัฒนาสินค้าของเรา
ใช่
ในการ
ใช่ครับ
เรียกว่ายิงโพรโมตไป แต่ละครั้งที่เรา สมมุติว่า เอ่อ เราอยากจะจ่ายเงินแล้ว ตอนนี้เริ่ม เริ่มที่ต้องการที่จะจ่ายเงินแล้ว
อา ใช่ครับ
จ่ายเงินอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดสำหรับการโพรโมต
ใช่ครับ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ ถ้าสมมุติว่ายิ่งเลือกละเอียดมากเท่าไร
อือฮึ
นะครับ มันก็จะยิ่งส่งผลดีกับเรามากเท่านั้น
อือฮึ
นะครับอย่างตัว Google AdWords เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการโฆษณาเหมือนกันนะครับเป็นการยิง
ครับ อืม
ad โฆษณาเหมือนกัน
อือฮึ
เราก็สามารถดูข้อมูลจากตัว Analytics อะครับเพื่อที่จะไปยิงใน
ครับ
Google AdWords ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ อือฮึ
นะฮะว่าเราจะส่งไปถึงคนในกรุงเทพ
ครับ
นะครับ หรือว่าไอของตรงนี้ขายกรุงเทพไม่น่าได้
อือฮึ
นะครับเราก็เลือกที่จะโฆษณาเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือเปล่า ภาคใต้ภาคเหนือ
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าเอ้ยเรายิงโฆษณาไปที่ต่างประเทศเลยไปอเมริกาไปออสเตรเลียไปต่างๆอะไรเงี้ยครับก็แยกประเทศไป
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับผม อันนี้เป็นข้อดีนะครับของในเรื่องของข้อมูลต่าง ๆ มันมีข้อเสียไหมครับของแต่ละ แต่ละช
ข้อเสียของแต่ละชนิดใช่ไหมครับ
ครับ
เอ็มว่าจะไปอยู่ที่เรื่องของการที่ว่าเราอาจจะยังไม่ชำนาญไปมากกว่านะครับเรื่องของการที่จะเอาข้อมูลทั้งหมด
อือฮึ
คืออย่างที่บอกว่า
ครับ
มันมาเยอะมากข้อมูลถาโถมเรา
อือฮึ
นะครับ คือมันไม่เหมือนกับว่าเวลาเราไปถามเพื่อนคนนึงเออชอบชอบสีอะไรอะ
ครับอืมอือฮึ
โอเคเรารู้แล้ว แต่ว่าพอไปอยู่บนบนบนข้อมูลฐานข้อมูลที่มันปริมาณมากขนาดนี้ครับ
ครับ
การตัดสินใจก็ต้องก็ต้องค่อนข้างที่จะต้องเรียนรู้เหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากนะครับบางอันอาจจะต้องเป็นแบบว่าโหมีสิบสี
อือฮึ อืม ครับ
เราต้องมาดูแล้วว่าไอ้สิบสีเนี่ยสีไหนคือสีที่สูงสุดและที่เราควรขาย
อือฮึ
อ่าสมมติมีคนชอบสีมาห้าสี
ครับ
แต่ product ของเราเนี่ยไม่สามารถออกได้ขนาดห้าสีเพราะลงทุนไม่ได้ขนาดนั้น
อืมอือฮึๆ
เราอาจจะต้องเลือกสีที่มันเป็น top hit ที่สุดในห้าสีตรงนั้นน่ะ
ครับ
มาเป็นตัวขาย
เลือกมาสัก สอง หรือ สาม
อ่าสองหรือสามสีเพื่อเป็นตัวที่จะขายได้ทั้งหมด
อืม อือฮึ
อะไรแบบนี้นั่นเอง
ครับผม
ฮะ
ถ้าเกิดจะสังเกต ร แล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มันน่าจะ เอ่อ ในส่วนของข้อมูลต่าง ๆ แบบนี้มาช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ไป
ใช่
นะครับ อย่างการเริ่มต้นสำหรับการที่เราจะทำธุรกิจแต่ละอย่าง
ครับ
เราน่าจะเริ่มต้นจาก อืม ทุนที่น้อยที่สุด แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนั่นเอง
ใช่ ใช่ฮะ
อื
ฮะอย่างที่บอกไปเลยว่าพวกเครื่องมือพวกนี้มันฟรี
ม ครับ
นะครับเขาเก็บข้อมูลมาให้เราแบบฟรีๆเลยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะขอเงินค่าโฆษณาเราในอนาคต
อือฮึ อืม ในอนาคตอะไรแบบนั้นเหรอครับ
อีกสักหน่อยหนึ่งใช่ซึ่งถ้าสมมติเราคิดว่าโอเคเราเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์แบบฟรีแล้ว
ครับ ครับ
นะครับในอนาคตเราก็ค่อยจ่ายเขา
อือฮึ
ซึ่งถ้าสมมติว่าโอเคเรา คิดว่าเอาอ่ะทำแล้วไม่รอดอ่ะเราก็หาเครื่องมือใหม่ๆมาช่วยทดแทนก็ได้เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ครับผม
นี่แสดงว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลของ อ่า ของแต่ละ แต่ละอย่าง แต่ละชนิดเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันถูกไหม
ใช่ฮะ
ประมาณว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเนี่ยแบบฟรีแบบนี้นะ
อ่า
คุณก็ได้ข้อมูลแค่ แค่ประมาณนี้
ฮะ
อะฮะ ถ้าเกิดจ่ายตังค์ปุ๊บคุณก็ได้ข้อมูลอื่นที่มากขึ้นไป วิเคราะห์ละเอียดมากขึ้นแบบนี้หรือเปล่า
อืม สำหรับ Google กับ Facebook อะครับให้ข้อมูลค่อนข้างครบเต็มหมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพอเราได้ข้อมูลมา
ครับ อืมๆ อะฮะ
เขาก็เพื่อที่จะโฆษณาขายโฆษณาต่อขายช่องทางในการพื้นที่โฆษณาต่อ
อื
อ่าเราต้องซื้อโฆษณาเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ม ครับผมอืมนะครับหลายคนก็
ประมาณนั้นมากกว่าคือเขาได้รายได้จากตรงนั้นไป
หลายคนเขาก็มองว่า เฮ้ย ทำไปทำไม อะไรแบบนี้นะทำแบบ
อ่า
เฮ้ย ให้เราใช้ฟรีเนี่ยแล้วยังไงอะไร
<laughs> ใช่ใช่สุดท้ายเขาก็ได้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 ประโยชน์จากเรานี่แหละเพราะเราสุดท้ายเราก็ต้องซื้อพื้นที่ในการโฆษณาแต่ว่าจะซื้ออย่างไรให้คุ้มค่าอย่างที่เมื่อกี้ได้คุยกันไป
อือฮึ อืม
แค่นั้นเอง
นะครับผมอาอย่างที่คุณเอ็มบอกนะครับว่าซื้ออย่างไรให้คุ้มค่านะครับ
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องวิเคราะห์ข้อมูล
ครับ
นะครับ อย่างนะฮะที่มีหลายอย่างเลยนะครับ เราเลือกจะเป็น Big Data ก็ได้
ครับ
นะครับ หรือว่า Data Analytics ก็ได้
ใช่ครับ
นะครับอยู่ที่ว่าเราเป็นสินค้าชนิดไหนต้องการที่จะไป เอ่อ ใช้ข้อมูลแบบไหนนั่นเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ฮะ
สำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆครับกับวิทยากรของเราวันนี้ครับ คุณเอ็มขอบคุณครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและนี่คือรายการของเราในวันนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเรื่องราวของการค้าขายออนไลน์แบบนี้ติดตามรายการของเราได้นะครับ ในรายการค้าขายไฮเทคครับ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ